สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Thamonwan Chaleepa นะคะ วันนี้มีแนวทางหวยบนล่างรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งทับแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ ช่อง Thamonwan Chaleepa เป็นแนวทางเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขบนสองตัวนะคะ มีห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง สี่หกห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ แล้วก็มีเลขบนสองตัวอีกใบนะคะ มี ห้าหนึ่งห้าแปดห้าเก้า หกหนึ่งหกแปดหกเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดเก้าค่ะ แล้วก็มีเลขบนสามตัวอีกใบนะคะ มีแปดสี่หกแปดห้าศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ค่ะ แล้วก็มีเลขบนสามตัวอีกใบนะคะ มี แปดห้าหนึ่งแปดหกหนึ่ง แล้วก็แปดเจ็ดหนึ่งค่ะ แล้วก็มีเลขบนสามตัวอีกใบนะคะ มี แปดเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดเก้า เก้าห้าเก้าเก้าหกเก้า เก้าเจ็ดเก้าค่ะ แล้วก็มีเลขบนสามตัวอีกใบนะคะ มี แปดห้าแปด แปดห้าหนึ่ง แปดห้าเก้า แปดหกแปด แปดหกหนึ่ง แปดหกเก้าค่ะ แล้วก็มีเลขล่างสองตัวอีกใบนะคะ มี ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าค่ะ แล้วก็มีเลขล่างสองตัวอีกใบนะคะ มีศูนย์ห้า หนึ่งห้า แล้วก็ห้าห้าค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางหวยบนล่างรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งทับแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Thamonwan Chaleepa นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ